คุณผู้ชมคะช่วงนี้ประเทศไทยเรานะคะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่นะคะและมีคำเตือนมาค่ะว่าเมื่อลานีญามาเยือนประเทศไทยนะคะจะทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติรวมถึงมีพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่ลิซ่าจะพาไปติดตามหนึ่งมาตรการในการรับมือน้ำท่วมของทางพื้นที่กรุงเทพมหานครกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะนอกเหนือจากในต่างจังหวัดและกรุงเทพของเราเนี่ยก็มีหลายจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากนะคะจะแก้ปัญหานี้อย่างไรก็ต้องเอานวัตกรรมมาใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาน้ำท่วมวันนี้ก็เลยจะพาไปรู้จักกับธนาคารน้ำหรือว่า Water Bank นั่นเองนะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาทำไว้เพื่อที่จะมาช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนนะคะจะมีจุดไหนกันบ้างการทำงานเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะมารู้จักธนาคารน้ำกันก่อนนี่เรื่องของ Water Bank คืออะไรแน่นอนก็คือเป็น จุดที่เป็นบ่อกักเก็บน้ำใต้ดินนั่นเองนะคะที่เป็นเสมือนธนาคารค่ะคุณผู้ชมเมื่อมีฝนตกลงมามีปริมาณส่วนเกินนะคะก็เก็บฝนส่วนเกินไว้มาอยู่ในนี้นะคะบางจุดเนี่ยเก็บได้มากถึง 10,000 ลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวแล้วก็มีระบบต่างๆที่ทันสมัยนะคะมีการสูบน้ำนะคะสูบน้ำเข้ามาแล้วเนี่ยมีท่อลำเลียงน้ำไปแบบนี้นะคะแล้วก็มีรางระบายน้ำที่ทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งสามารถทำงานใช้งานได้อย่างยาวนานทนทานนะคะเก็บฝนมาเยอะแบบนี้แล้วสามารถระบายออกได้ด้วยนะคะนอกจากจะลดปัญหาน้ำท่วมถนนน้ำท่วมขังในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แอ่งกระทะที่ลุ่มต่างๆแล้วพอมีน้ำเยอะแบบนี้ถ้าจำเป็นต้องออกมาใช้ก็สามารถระบายออกมาได้ในช่วงฤดูแล้งนะคะหรือว่าระบายออกเพื่อรับน้ำฝนล็อตใหม่ที่จะเข้ามานั่นเองค่ะนี่ก็เป็นหลักการการทำงานแบบง่ายๆนะคะทีนี้มีจุดไหนบ้างสำหรับกรุงเทพมหานครที่มีการนำร่องกันใช้ธนาคารน้ำหรือว่า Water Bank ช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมนะคะมี 4 จุดที่เริ่มนำร่องใช้งานปีนี้เลยค่ะ 2567 จุดแรกนะคะอยู่ใต้สวนสาธารณะรัชวิภานี้เก็บน้ำได้เยอะเลยนะคะ 10,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะก็ประมาณ 10 ล้านลิตรเลย วงเวียนบางเขนค่ะตรงนั้นนี่ก็ฝนตกรถติดน้ำท่วมเหมือนกันนะคะมีอยู่ธนาคารน้ำใต้ดินเก็บน้ำได้ 1,000 ลูกบาศก์เมตรส่วนใต้ถนนอโศกดินแดงนะคะปากซอยสุทธิพร 2 ตรงนี้เก็บน้ำใต้ดินไว้ได้ในธนาคารน้ำ 1,200 ลูกบาศก์เมตรอีกจุดที่น้ำท่วมบ่อยนะคะฝนรถติดด้วยก็คือใต้แยกถนนศรีนครินทร์ตัดกรุงเทพกรีฑาตรงนี้เนี่ยมี water bank อยู่ใต้ดินนะคะเก็บน้ำฝนส่วนเกินได้ถึง 10,000 ลูกบาศก์เมตรนี่เป็น 4 จุดนำร่องก่อนคุณผู้ชมทีนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ให้ข้อมูลนะคะว่าถ้าโครงการนำร่องนี้ประสบความสำเร็จนะคะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะคะก็จะสามารถต่อยอดไปพัฒนาเมืองในจุดอื่นๆนะคะให้สามารถอยู่คู่กับน้ำได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่รับน้ำโดยที่ไม่กระทบกับชุมชนค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ลิซ่าค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ